สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้นะครับจะไปคุยแบบจัดเต็มถึงเรื่องของนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ทีมฟอร์มแรงอีกหนึ่งทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก แล้วก็เรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองนะครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อน มุ่งสู่ สามหมื่น sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์นะครับอ่ะคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ
ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับจะไปคุยจัดเต็มถึงเรื่องของสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับทีมฟอร์มแรงสุดๆในตอนนี้ของศึกฟุตบอลไทยลีกที่ชนะรวดมาหกเกมติดต่อกันนะครับหนีจากโซนตกชั้นทะลุขึ้นมาอยู่อันดับเก้าของตารางคะแนนฟุตบอลไทยลีกเรียบร้อยก็คือพูดตรงๆครับตอนนี้แฟนบอลสวาทแคท happy กับฟอร์มการเล่นของทีมแบบสุดๆอีกทั้งยัง clean sheet มาห้าเกมติดต่อกันนะครับคือก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าโคราชเนี่ยเป็นทีมที่มีสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงพอสมควรแต่มันก็มีหลายปัจจัยมากๆนะครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยกลับมาฟอร์มดีเรื่องแรกคือการเสริมทัพที่ตอบโจทย์มากๆนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยโคราชต้องเสียอัสซัมเซาดาวยิงตัวเก่งชาวบราซิลนะครับหลังจากหมดสัญญาไปทำให้หลายคนเป็นห่วงว่าใครจะเข้ามาแทนที่ของอัสซัมเซาที่กำลังจับคู่กับมูริโลได้อย่างลงตัวสุดๆซึ่งเรื่องนี้ต้องชมทางทีมโคราชนะครับที่แก้ไขปัญหาได้ดีด้วยการไปดึงกิริคันยุกมาจากบุรีรัมย์เข้ามาทำให้แนวรุกของโคราชเนี่ยยกระดับได้ดีมากๆนะครับคือคานยุกเป็นนักเตะที่มีมิติในเกมรุกหลากหลายนะครับทั้งการเชื่อมเกมความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็การจ่ายบอลรวมถึงการทำประตูนะครับทำให้เกมรุกของโคราชในตอนนี้เนี่ยมีสีสันเยอะขึ้นแล้วก็การดึงเจสซี่เคอร์เลนที่ยืมมาจาก เอส ซี จี เมืองทองนี่ก็เป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมนะครับเข้ามาเสริมริมเส้นฝั่งขวาให้กับทางฝั่งโคราชและเคอร์เลนก็เล่นได้ดีนะสองคนนี้มาประสานงานกับอามาดูกับเดนิสมูริโลเนี่ยที่ก็โชว์ฟอร์มได้ดีอยู่แล้วนะครับพูดตามตรงว่าเป็นสี่ประสานแนวรุกของโคราชที่น่ากลัวจริงๆนะครับคือทุกคนเนี่ยมีเซนส์การเล่นฟุตบอลที่ทันกันเล่นร่วมกันสบายๆนะครับอามาดูเจสซี่คอยลากเลื้อยไปสุดเส้นแล้วตบเข้ามากิริคันยุคคอยลำเลียงบอลคอยจ่ายบอล killer pass นะครับส่วนเดนิสมูริโลก็จบสกอร์ซึ่งมัน work สุดๆนะครับทำให้ตอนนี้เกมรุกของโคราชเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองจริงๆและเดนิสมูริโลก็กำลังลุ้นดาวซันโวอยู่ด้วยครับ ส่วนต่อมาคือเรื่องของเกมรับที่เหนียวแบบสุดๆนะครับ clean sheet ห้านัดติดและที่มันสุดยอดนะครับก็คือการเป็นกองหลังไทยทั้งหมดเลยไล่ตั้งแต่ประตูธนชัยหนูราชที่ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมเซฟลูกอันตรายได้ตลอดนะครับแบ็กซ้ายประลองสาวันดีโอ้โหฟิตจริงๆครับคนนี้แบ็กขวาเอกนัทคงเกตก็เข้าบอลได้ดีขณะที่คู่เซนเตอร์นะครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้วอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยกับณัฐพงษ์สาริยาเนี่ย ก็เข้าคู่กันได้ดีนะครับคอยซ้อนคอย tackle ตลอดซึ่งมันทำให้คู่เซนเตอร์ของโคราชเนี่ยแลดูแข็งแกร่งนะครับซึ่งพูดตามตรงว่านักเตะชุดนี้เนี่ยเล่นด้วยกันมานานจึงมีความเข้าใจกันสูงมากๆแล้วก็ทำให้โคราช clean sheet มาห้าเกมติดนั่นเองครับ และส่วนที่สำคัญที่สุดที่ส่งให้โคราชฟอร์มดีนะครับก็คือโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเฮดโค้ชคนปัจจุบันของทีมนะครับผู้ที่ดึงศักยภาพแข้งโคราชออกมาได้ดีที่สุดเขาไม่ใช่แค่โค้ชอย่างเดียวนะครับสำหรับโค้ชโจเขายังคอยให้คำปรึกษานักเตะในทุกเรื่องอย่างเช่นในช่วงที่มีข่าวออกมาว่าโคราชเนี่ยมีปัญหาโค้ชโจเนี่ยแหละก็เป็นคนคอยเข้าไปเคลียร์นะครับสุดท้ายก็จบลงด้วยดีทีมเดินหน้าต่อแล้วก็ฟอร์มดีจนมาถึงปัจจุบันนอกจากนี้โค้ชโจนะครับยังได้ใจนักเตะสุดๆก็คือการใช้ใจแลกใจครับทำให้สปิริตในทีมโคราชโคตรดีครับตอนนี้ โดยโค้ชโจเนี่ยเขาบอกถึงการที่ทีมฟอร์มดีโค้ชโจบอกว่าก็ดีใจที่ทีมเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้หกเกมติด แต่สิ่งที่ดีใจกว่านั้นเป็นห้านัดที่ทีมเก็บ clean sheet ได้ติดต่อกันเพราะอย่างที่ทราบว่าทีมเนี่ยเสียประตูเยอะมากในช่วงต้นฤดูกาลทำให้ผลงานไม่ค่อยดีซึ่งทางโคราชเนี่ยก็ไปแก้ไขข้อผิดพลาดตรงนี้กับลูกทีมไม่ว่าจะเป็นการเสียจากลูกจุดโทษหรือเสียจากลูก set piece เสียจากการ cross หรือจังหวะอะไรก็แล้วแต่ซึ่งโค้ชโจและทีมงานเขาบอกว่าเขานั่งวิเคราะห์และทำการบ้านอย่างหนักจริงๆและนักเตะก็ทำได้ตามที่บอกนะครับโค้ชโจยังบอกว่าเขาภูมิใจในทีมชุดนี้โดยเฉพาะกับกองหลังจะเห็นได้ว่าทีมเนี่ยมี back four เป็นคนไทยและเชื่อว่าในไทยลีกก็ไม่มีทีมไหนที่เป็นแบบนี้และสามารถที่จะเก็บ clean sheet ได้ถึงห้านัดมันเป็นความภาคภูมิใจของไทย player ทำให้ทีมรู้สึกว่านักเตะไทยเราก็มีดีไม่จำเป็นจะต้องเป็นกองหลังต่างชาติซึ่งนักเตะทุกคนของทีมโคราชเนี่ยทำได้ดีอย่างมากในช่วงหกเกมหลัง ซึ่งโค้ชโจนะครับถึงแม้เขาจะชนะหกเกมแต่เขาก็ยังไม่ได้มองเป้าหมายที่สูงถึงขั้นจะต้องไปจบ top four หรือ top five แต่โค้ชโจเขาบอกว่าเขายังยืนยันเหมือนเดิมต้องมองเป้าหมายแรกก่อนพยายามที่จะทำแต้มให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะไม่ต้องตกชั้นและเขาไม่อยากให้นักเตะรู้สึกยินดีหรือเหลิงกับชัยชนะที่ได้มา มันยังเหลือเกมให้เล่นอีกถึงสิบเอ็ดเกมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้โค้ชโจบอกว่าต้องโฟกัสที่งานของตัวเองจะให้เขาบอกเป็นเปอร์เซ็นต์หรืออันดับเลยมันคงเป็นไปไม่ได้เพราะอันดับในตารางเนี่ยมันเป็นเกมต่อเกมมากกว่านะครับและโค้ชโจเขากล่าวทิ้งท้ายก็บอกว่าถ้าถามถึงตอนนี้เขาก็ยังบอกนักเตะอยู่เสมอว่าโคราชยังไม่ได้ปลอดภัยยังต้องเล่นในเป้าหมายเดิมในการที่จะต้องรอดสำหรับปีนี้ก่อนและต้องทำงานหนักต่อไป เพราะหกนัดที่ผ่านมาที่ทีมชนะได้มันก็จบไปแล้วตอนนี้ก็ต้องมองปัจจุบัน แล้วก็ต้องมาดูว่าทีมเนี่ยต้องการแต้มที่เท่าไหร่ และต้องดูอีกว่า สิบเอ็ด เกมต่อจากนี้เนี่ยทีมจะทำยังไงให้ได้แต้มเยอะที่สุด ทำผลงานให้ดีที่สุดในการเล่นทีทีนะครับ อันนี้ก็เป็นคำพูดของโค้ชโจที่ออกมาเปิดใจถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนะ เรียกได้ว่านี่คืออีกหนึ่งฤดูกาลที่แฟนบอลสวาทแคทดูทีมรักเล่นแล้วสนุก แล้วก็สามารถมีผลการแข่งขันที่ดีได้นะครับต้องยอมรับว่าโคราชเนี่ยเป็นทีมที่มีแฟนบอลเยอะมากๆ แฟนบอลเขาก็แฮปปี้ และเขาเนี่ยอยากไปชมที่สนามแน่นอนนะครับ เพราะโคราชเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีค่าเฉลี่ยแฟนบอลเข้ามาชมที่สนามเยอะจริงๆนะครับ ก็ต้องดูว่าทางสมาคมฟุตบอลเนี่ยจะให้แฟนบอลเข้าไปชมเมื่อไหร่ แต่ถึงยังไงตอนนี้เนี่ย โคราชก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับ เล่นสนุกมากๆ แล้วก็มีผลการแข่งขันที่ดี แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ต้องรอดูกันว่าหลังจากนี้เนี่ย พวกเขาจะยังคงรักษาโมเมนตัมที่ดีแบบนี้ไปได้อีกขนาดไหน ซึ่งแฟนบอลโคราชก็เอาใจช่วยทีมกันแบบเต็มที่นะครับ เชื่อว่าน่าจะเป็นฤดูกาลที่ดีของทัพสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับ มาต่อกันที่เรื่องของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ฟอร์มดีสุดๆนะครับ แล้วก็แฟนบอลเนี่ยชื่นชมในเรื่องของสไตล์การเล่นที่ยอดเยี่ยม ภายใต้การคุมทีมของมาริโอยูรอฟสกี้นะ ที่มีแท็กติกมากมาย รวมถึงบรรดาแข้งดาวรุ่ง ฝีเท้าดีของเมืองทองช่วงนี้ก็โชว์ศักยภาพที่ยอดเยี่ยมออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ สามารถต่อกรกับคู่ต่อสู้ได้ดีมากๆ จนตอนนี้ขึ้นมารั้ง top five เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็หลายคนชมว่าเมืองทองชุดนี้อนาคตไกลแน่นอนนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นทางโค้ชเฮงวิทยาลาหกุลนะครับ อีกหนึ่งบุคคลชื่อดังในวงการฟุตบอลไทยนะ ได้ออกมาชื่นชมเมืองทองครับกับการปั้นเด็กเยาวชน คืออย่างที่ทราบว่าโค้ชเฮงเนี่ยเขาเป็นคนที่ชื่นชอบในการปั้นเด็กเยาวชนอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่าเขาขอชื่นชมนักเตะเมืองทอง โดยเฉพาะบรรดานักเตะดาวรุ่งสายเลือดใหม่หลายๆคน ว่าทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม เล่นฟุตบอลกันอย่างมีระบบ เด็กสายเลือดใหม่ที่ล้วนเป็นเด็กปั้นของเมืองทองชุดนี้เนี่ยมาจากชุดเยาวชนเป็นนักเตะที่มีอนาคตสดใสในการเล่นฟุตบอลอาชีพแน่นอนนะครับ นี่โค้ชเฮงเขาบอกนะ นอกจากนี้โค้ชเฮงยังบอกว่า เมืองทองเนี่ยเดินมาถูกทางแล้ว นี่คือวิถีการทำทีมฟุตบอลอาชีพอย่างยั่งยืน ด้วยการใช้เด็กสร้างของตัวเองมาใช้งานไม่ต้องไปใช้วิธีเป็นแบบเจ้าบุญทุ่ม ดึงนักเตะฝีเท้าดีต้องจ่ายเงินเดือนมากๆมาร่วมทีม เด็กชุดนี้ของเมืองทองโค้ชเฮงเขาบอกว่าเขาติดตามมาตลอด ยอมแล้วว่าทุกคนพัฒนาขึ้นมาก ขอเวลาอีกไม่นาน เชื่อว่านักเตะชุดนี้จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้มากพอ และพวกเขาจะก้าวมาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติ และก็เมืองทองในอนาคต รวมไปถึงในการลุ้นแชมป์ในอนาคตข้างหน้านะ อันนี้เป็นคำพูดของโค้ชเฮงนะ ก็ต้องยอมรับนะครับ ไม่แปลกใจที่โค้ชเฮงชื่นชม เพราะแข้งวัยรุ่นของเมืองทองชุดนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องของความสามารถก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับ ทั้งสุพร วงศกร พิชา วัฒนากร ปรเมศ สมพรยศ แต่เพียงแค่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขายังไม่ค่อยได้รับโอกาสเต็มที่ แต่พอช่วงนี้ได้รับโอกาสเต็มที่พวกเขาก็คว้ามันได้ และพวกเขาก็พร้อมที่จะเล่นอย่างเต็มที่ เพราะนี่มันคือโอกาสสำคัญของพวกเขาในการค้าแข้งฟุตบอลนะครับ ผลจึงออกมาอย่างที่เห็น เรียกได้ว่าตอนนี้มาดูกันว่ากิเลนหนุ่มเหล่านี้เนี่ยจะรักษามาตรฐานที่ดีแบบนี้ต่อไปได้ไกลขนาดไหน แต่ผมเชื่อว่าในฤดูกาลนี้แฟนบอลเมืองทองแฮปปี้อย่างมากนะครับ กับการได้เห็นดาวรุ่งของทีมได้ขึ้นมาเป็นกำลังหลัก เพราะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือดาวรุ่งของเมืองทองเนี่ยฝีเท้าเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ค่อยมีเวทีในการขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ จึงต้องไปเติบโตกับทีมอื่นๆ ทั้งพิธีวัฒน์สุริยาสิงห์มุ้ยอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ปีนี้มีเวทีให้นักเตะเหล่านี้ได้โชว์เต็มๆ เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ย ก็จะได้ช่วยทีมเมืองทองแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีอย่างมาก และก็ต้องชมมาริโอยูรอฟสกี้นะที่ดึงศักยภาพนักเตะเหล่านี้ก็ใช้ใจแลกใจเหมือนกันนะครับ ทำให้เมืองทองบินสูงอยู่ในตอนนี้เป็น top five ของไทยลีกนะครับ ขณะที่ไปทิ้งท้ายกันเรื่องของไดซุเกะซาโตะกันหน่อยนะครับ แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ที่แฟนบอลเมืองทองเข้ามาถามตลอดว่าซาโตะหายไปไหนช่วงหลังไม่เห็นเลยนะครับ ไม่มีชื่อแล้วก็ไม่เห็นภาพซ้อม ล่าสุดมีมาอัปเดตนะครับ เป็นพี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจานะครับ ผู้อำนวยการสโมสร เอส ซี จี เมืองทองเนี่ยเขาเผยถึงกรณีที่ไดซุเกะซาโตะดาวเตะลูกครึ่งฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้อยู่กับทีม พี่เป้เขาบอกว่าที่ซาโตะหายจากทีมไปเนี่ยและมีข่าวว่าเขาบินกลับบ้านที่ฟิลิปปินส์ไปแล้วเนี่ยโดยหลายคนก็เกรงว่าเจ้าตัวจะมีปัญหาเหมือนกับดังวันลำใช่ไหม ซึ่งพี่เป้บอกว่ายืนยันว่าซาโตะเนี่ยยังมีสัญญาอยู่กับเมืองทองจนถึงเดือนพฤษภาคม แต่ตอนนี้เจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บและคุณพ่อก็ป่วยด้วย เขาจึงขอลากลับไปดูแลพ่อและรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเองที่บ้านเกิด เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ยจะรีบบินกลับไทยโดยทันที ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องของไดซุเกะซาโตะที่มาอัปเดตให้แฟนบอลเมืองทอง ก็ดูกันว่า จะเป็นยังไงต่อนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นของวัฒนากรสวัสดิ์ละครกำลังยอดเยี่ยมนะ แบ็กซ้ายคนนี้เปิดบอลแม่นจริงๆนะครับ ทำแอสซิสต์ได้ตลอด แต่ถ้าเกิดซาโตะกลับมาก็ทำให้แฟนบอลอุ่นใจ เพราะจะได้มีตัวเลือกมีตัว standby นะครับ หากคนใดคนหนึ่งเจ็บนะอ่ะก็เป็นเรื่องราวในคลิปนี้ที่มาอัปเดตกันครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับเนื้อหาสาระในคลิปนี้ของ Channel ต้องซุย หวังว่าแฟนๆจะชอบกัน คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ และอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ รวมไปถึงช่วยกันกด Subscribe นะครับ มุ่งสู่ สามหมื่น sub ไปด้วยกัน ใครกดแล้วไม่ต้องกดอีกขอบคุณนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่กดก็ช่วยกันกดด้วยนะครับอ่ะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ